สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาดูอาหารนะครับ อาหารที่อยู่ในสะหวันนะเขตนะครับ อยู่ประเทศลาวนะ อาหารตอนเช้าวันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมได้มานั่ง อยู่ ในตัวจังหวัดของสะหวันนะเขตนะครับผมนะนี่มันจะไม่เสียงมันจะไม่ค่อยชัดได้ยินนะผมก็เลยเสียบไมค์ขอไปเสียบไมค์นะครับ นานๆได้มาทีหนึ่งนะแต่ผมให้ดูนะครับ เนี่ยมันเป็นเมนูผัดกะเพราหมูนะครับ ผัดกะเพราหมูสับนะครับ แล้วก็จะมี น้ำซุปให้นะแบบนี้นะน้ำซุป เดี๋ยวลองทดสอบดูนะเหมือน
อันเดียวกันเลย
กินเฝอเมื่อวานนะเมื่อวานนี้กิน
อันเดียวกันเลย ผัดไทยอันเดียวกัน
อันเดียวกันไหมอร่อยไหม
อร่อยคือกัน
ได้ รสชาติเหมือนกัน เนาะ
เดียวกันน้ำซุปก็แซ่บ
น้ำซุปก็แซ่บแซ่บด้วยอ๋อ ข้าวผัดแล้วลูกข้าวผัดอร่อยไหม
แซ่บข้าวผัดก็แซ่บเดี๋ยวชิมให้
ชิมให้หน่อย นี่ข้าวผัดนะ
อืมคือกัน
แซ่บ เนี่ยนะก็จะมา รีวิวเรื่องกับอาหารกับข้าวว่าจะแซ่บแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวขอเทสหน่อย ป๊าดยังเนี่ย อันนี้คือ
แครอท
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อช้อนเอาเขาได้เอาหายแล้วก็เอาอีก
บวง
เอาหายแล้วเลย
นี่นะครับคือเอาเนี่ยนะบวงใหญ่นะครับผมบวงใหญ่กว่าบ้านเรานะครับ นะมันจะมีไม่มีเหลี่ยมนะจะเป็นมุมโค้ง แค่นี้มีความแตกต่างอยู่นะครับ
ตักหลายๆ
ขออภัยในการเสียบสายนะมันจะเยอะไปหน่อยเพราะว่ามันไมค์มันจะไม่ค่อยได้ยินนะผมก็เลยต้องเอาไมค์มาเสียบแบบนี้นะแต่ผมชิมให้ดูสักคำก่อน
มันมีเงินซื้อไม้อย่างนี้
นะ สักคำหนึ่งนะข้าวผัดกะเพรา สะหวันนะเขตนะครับ เป็นอาหารอยู่ ตามแยกตามซอยนะครับผมเป็นร้านทั่วไปนะไม่ใช่ร้านอาหารใหญ่ๆนะครับ ถามว่ารสชาติก็ พอดีเลยนะอร่อย อร่อยนะครับ นี่เลย อร่อยไหมยกให้หน่อย นะ ก็อร่อยนะครับ ก็วันนี้ก็มาเที่ยว ที่สะหวันนะเขตนะครับผมก็อยู่ช่วงกลางเมืองนะครับกลางเมืองสะหวันนะเขตนะ ก็จะเป็นซอยซอกแซกหน่อยนะ ซอยเล็กๆนะครับคือเราก็ มาพื้นที่ที่แปลกตาบ้างนะครับก็เคยอยู่แต่ ประเทศไทยนะครับก็อยากมาลองสัมผัส กับ อะไรอะที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามัน จะอยู่คนละฝั่งนะครับอันนี้คืออยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับว่าจะเป็น เหมือนกับบ้านเราหรือไม่นะครับก็คล้ายๆกันนะ เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะแบบนี้นะก็จะมี รถจอดแต่ว่ารถเขาจะ อยู่คนละฝั่งกับเรานะครับแล้วก็ถนนเนี่ยก็ถนนในเมืองเขาก็ดีนะครับก็มีเนี่ยนะก็มีฟุตบาท เหมือนกันกับบ้านเรานะครับผมเนี่ย ต้นไม้ก็เหมือนกันมีต้นคูนต้นดอกไม้ต้นอะไรทั่วไปก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะไม่ค่อยมีความแตกต่างเท่าไหร่นะครับผม อยู่ในตัวช่วงตัวเมืองในศูนย์ บริเวณนั้นน่าจะเป็นศูนย์ราชการต่างๆนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมถ่ายดูสั้นๆนะครับในบรรยากาศที่มากินข้าวที่ตาม ตอกซอกซอยนะครับผมคือ กินกัน
หน้าดำ
หากินกันง่ายๆนี่มากับสาวลาวคนสวยนะครับ
บ่สวยแล้วหน้าดำ
คือ ไม่สวยเหมือนเดิมนะครับคือเราก็มาหาเดิน แวะกินอาหารนะครับก่อนจะมาเราก็นั่ง รถล้อมานะครับเขาไม่ได้เรียกว่าสามล้อนะเขาเรียกว่ารถ ล้อ
สามล้อ
เขาเรียกล้อเฉยๆ เขาเรียกล้อเฉยๆนั่งล้อมา แต่ว่าเราไม่ได้นั่งล้อเรานั่งตัวรถมานะครับ คือเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ตัวล้อ
ไปดูอีกคลิปหนึ่งคือจะไปที่ริมโขงนะครับริมโขงตรงข้ามมุกดาหารนะเนี่ยตรงข้ามมุกดาหารก็จะเป็นถนนเส้นนี้นะครับ เห็นนะเราตรงไปสุดก็จะเป็นริมโขงพอดีนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผม
คนทางหนัง
คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนเนาะ
บ่าย
ตรงไป โอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้นะครับเท่านี้ก่อนครับเรื่องการรับประทานอาหารคือเราก็ต้อง ตามหาร้านอาหาร นะครับถ้าหากเราไม่อยากเข้าร้านอาหารใหญ่ๆ หรูๆทั่วไปแล้วก็นั่งกินร้านอาหารเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับสะดวกดีนะครับน้ำก็มีแบบนี้นะครับ เนี่ยน้ำก็มีเป็นขวดแบบนี้ให้กินนะครับเหมือนกันนะครับผมแล้วแต่เรานะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะครับ